สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันในเกมของ TALES of Arise กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะทำการทดลองในส่วนของเครื่องประดับนะครับว่าอัลเฟนใช้เครื่องประดับแบบไหนแล้วค่าธาตุไฟจะแรงที่สุดนะครับ โดยที่เงื่อนไขการทดลองครั้งนี้นะครับก็คือเราจะใช้อาวุธที่แรงที่สุดนะครับที่ไม่ใช่อาวุธมารนะครับแล้วก็จะมีเครื่องประดับอยู่ทั้งหมด 4 ชนิดนะครับที่ผมจะเอามาลองใช้ นั่นก็คือประดับเพิ่ม Attack เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ใส่ธาตุไฟเข้าไป 60 เปอร์ ประดับเพิ่มโจมตีธาตุ 15%ธาตุไฟ 60 เปอร์ ประดับเพิ่มธาตุ 15%ไม่มี op นะครับแล้วก็ประดับเพิ่ม Attack 15%ไม่มี op และไม่ใส่เครื่องประดับนะครับ ในส่วนของ skill Panel นะครับก็จะมีตัว Fast FLAMING Edge Charge นะครับ 2 อันเพื่อให้ชาร์จดาบได้ไวนะครับ แล้วก็ FLAMING Edge Burst นะครับทั้งหมด 4 skill เพื่อรีด damage ให้ออกมาได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วผมจะลงไปทดสอบใน arena ระดับ Novice นะครับเพื่อให้เห็นตัว damage กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ตัว monster ที่อยากจะให้โฟกัสก็คือตัวหอยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่แพ้ธาตุไฟด้วย แล้วก็มีเกราะหนา รวมถึงระยะจะไม่ขยับเข้ามาหาตัวเรานะครับทำให้ damage ค่อนข้างจะคงที่นะครับ ผมจะเริ่มต้นจากการทดสอบแบบที่ไม่มีเครื่องประดับก่อนนะครับ แล้วมาดู damage กันว่าจะเข้าเท่าไหร่นะครับผม
なさそうな相手だな。
แบบไม่ใส่เครื่องประดับนะทำ damage ได้ 127,898 เลยนะครับ แล้วทีนี้เรามาลองดูว่าถ้าใส่เครื่องประดับเพิ่ม Attack นะครับ จะแรงขึ้นประมาณไหนนะครับ
問題なさそうな相手だな。
เมื่อสักครู่จะเห็นว่านะครับประดับบวก Attack เนี่ยแทบไม่ได้เพิ่ม damage ของดาบเพลิงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าประดับเพิ่ม Elemental Attack 15% นะครับจะเพิ่ม damage มาได้ประมาณไหนนะครับ สำหรับประดับที่เพิ่มโจมตีธาตุนะครับก็รีด damage ออกมาได้ดีกว่าประดับเพิ่ม Attack 15% นะครับจาก damage 120,000นะครับเพิ่มเป็น 130,000เพิ่มมาประมาณ 10,000นะฮะแล้วทีนี้เราลองมาดูประดับ Attack ที่ใส่ option เพิ่ม FIRE DAMAGE 60% ดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
飛ばせるぞ。吹っ飛べ。
damage พุ่งขึ้นสูงมากนะครับจาก120,000นะครับที่ไม่ได้ใส่เครื่องประดับเนี่ยกระโดดขึ้นไปเป็น170,000เลยนะฮะแสดงว่าไฟ damage มีผลค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้จะลองเปรียบเทียบดูนะครับระหว่างประดับ Attack ที่มี FIRE DAMAGE 60% กับประดับโจมตีธาตุที่มีธาตุไฟ 60% พ่วงเข้ามาด้วยนะครับดูว่าอันไหนจะ damage สูงกว่ากันนะครับ
問題なさそうな相手だな。
สรุปผลการทดลองนะครับ ตัวดาบเพลิงเองนะครับไม่ได้มี damage หลักมาจากค่า Attack นะครับแต่มาจาก Elemental Attack ดังนั้นการที่ใส่เครื่องประดับประเภทเพิ่มโจมตี 15%ไม่ได้ช่วยทำให้พลังทำลายสูงขึ้น แต่กลับกันเครื่องประดับตัวที่เป็น Elemental Attack กับ option โจมตีธาตุไฟนะครับจะส่งผลกับพลังโจมตีของดาบเพลิงของอัลเฟนได้มากที่สุดดังนั้นถ้าจะทำเครื่องประดับสักอย่างหนึ่งให้กับอัลเฟนเพื่อรีดดาบเพลิงให้แรงนะครับก็คงจะต้องเป็นเครื่องประดับเพิ่มพลังโจมตีธาตุและใส่ option FIRE DAMAGE 60%นั่นถึงจะแรงที่สุดนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการที่จะให้ทุกๆท่านเลือกทำเครื่องประดับให้กับอัลเฟนเพื่อใช้ดาบไฟได้อย่างเต็มที่นะครับและท่านใดที่อยากจะให้ผมทดลองอะไรอีก หรือว่าอยากจะคอมเมนต์บอกผมอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ